รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันนิชาแสนสุข รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัลลภราชบำรุงนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ปลาบปลื้มที่ทางรายการได้มาทำกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมะอยู่บ่อยๆนะคะ ช่วงที่เปิดเทอมที่ 1 เทอมแรกเนี่ย หลวงปู่ พระครูสุทธิธรรมพิทักษ์ ดร.หลวงปู่นะคะ ก็ จะให้จัดกิจกรรมโครงการคุณธรรมของทุกๆปีค่ะ ให้กับลูกๆนักเรียนทุกระดับชั้น โรงเรียนของเราก็ยังเป็นโรงเรียนที่อยู่ในพระพุทธศาสนานะคะ เป็นโรงเรียนเอกชน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ความเมตตาจาก ท่านพระครูดร.สุทธิธรรมพิทักษ์นะคะ ได้สนับสนุนในด้านการศึกษา ด้านการเรียน ด้านอุปกรณ์ต่างๆ สถานที่และ สนับสนุนให้เด็กๆ เพื่อให้เด็กๆได้มีโอกาสเท่าเทียมกัน ตอนนี้ โรงเรียนของเราก็มีกิจกรรมที่เด่นๆ ก็จะเป็นกีฬานะคะ เมื่อวันที่ 25 ธันวาที่ผ่านมา ได้ไปแข่งขันฟุตบอล เยาวชนอายุไม่เกิน 12 ปี ในกลุ่มของโรงเรียนเอกชนด้วยกัน ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นะคะ แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมเกี่ยวกับทักษะวิชาก็จะมีแข่งพวกด้านวิชาการเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับในกลุ่มแล้วก็มีเครือข่ายที่สัมพันธ์ในกลุ่มโรงเรียนทวิภาคีนะคะทั้งนี้ก็ขอ ขอบพระคุณทางรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้มาณที่นี้ด้วยนะคะที่ได้นำกิจกรรมดีๆ มาแนะนำมาสอน มาเผยแพร่ให้กับเด็กๆทางโรงเรียนก็จะได้สานต่อนะคะ ให้เด็กๆได้มีคุณธรรมจริยธรรมก็นอกจากกิจกรรมพวกนี้ได้รับแรงสนับสนุนจากโรงเรียน แล้วก็จากท่านหลวงปู่นะคะให้ทุกๆกิจกรรมที่ ให้ผ่านมาด้วยดีและวันนี้ทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรม พิเศษให้กับเด็กๆในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะคะเด็กๆก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณครูจากผู้ปกครองจากท่านหลวงปู่เป็นอย่างดีนะคะก็ขอฝากโรงเรียนของเราด้วยนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียน ที่อยู่ในเขตธุรกันดารมีนักเรียนอยู่ทั้งหมด เกือบ800คน ตอนนี้โรงเรียนของเรา อยู่ในที่ห่างไกลซึ่งหลวงปู่ได้ อนุเคราะห์มีความเมตตาเพื่อจะให้เด็กๆในต่างถิ่นที่ได้เรียนส่วนมากเป็นเด็กที่ยากจนค่ะไม่มีทุนทรัพย์พอโรงเรียนได้จัดรถรับส่งฟรีให้กับเด็กๆแล้วก็อุปกรณ์การเรียนฟรีทุกอย่างไม่มีค่าเทอมได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองแล้วก็จาก ผู้ใหญ่ใจดี ทั้งหลายทุกๆท่าน ก็ขอฝาก กิจกรรมดีๆนี้ด้วยนะคะต่อไปในภายภาคหน้าในโอกาสหน้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตาจากท่านจากทางรายการนี้มาสานต่อ นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวการธิดามนู อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 เป็นประธานโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนวัลลภราชบำรุงค่ะ วันนี้มาทำกิจกรรมรู้สึกทำให้ใจสงบมากขึ้นค่ะ กิจกรรมที่โรงเรียนก็มีทุกเย็นของทุกวันค่ะ ถ้าน้องๆสนใจ ที่จะสวดมนต์ก็สามารถมาทำจะช่วยให้จิตใจสงบและการเรียนดีขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษสิงห์ซ้อม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 รู้สึกสงบดีใจและมีความสุขครับนำสวดมนต์ร้องเพลงชาติ แล้วทำกิจกรรมตอนเย็นครับ ด้านกีฬาก็จะมีฟุตบอลตะกร้อ และวอลเลย์บอลครับ ก็เคยไปแข่งที่จังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็มีความสุขครับที่ ได้มาเผยแพร่มรรคสองโลกให้กับทุกคนครับ
เจริญพร คณะศิษยานุศิษย์เจริญจิตภาวนามรรคส่องโลกและศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย สัพพะปาปัสสะอาการนัง กุสลัสสูปสัมปทาสติตะปริโยทปนัง เอตัมพุทธานาสาสนัง นี่เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เรา ละความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะบุญและบารมี อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ของมนุษย์ ทุกผู้ ทุกนามเลย นะทุกชาติทุกภาษา ทุกศาสนาทดลองดูได้ นะก็ขอให้ทุกท่าน ได้บุญได้บารมี ด้วยกัน กับทีมงาน แล้วก็กับพระอาจารย์ด้วย ทุกวินาทีทุกภพทุกชาติ เทอญ
สวัสดีครับกระผมนายอภิรัตน์ ประจุธรานะครับ เป็น ตัวแทนผู้บริหารของบริษัทรวงเพชรจำกัด ซึ่งทางบริษัทรวงเพชร และบริษัทในเครือนะครับก็ได้มีการจัดงานเปิดตัวองค์กร รวมถึงอบรมพนักงานแล้วก็ทีมงานตัวแทนจำหน่ายฝ่ายขาย จังหวัดต่างๆนะครับ เข้ามาร่วมงาน โดยมี คุณแมนสวงกองพันธ์ผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท รวงเพชรจำกัดนะครับเป็นประธานจัดงานในครั้งนี้ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีขอบพระคุณครับ
ผมชื่อนายศักดิ์ทัศน์รัตนอุบลนะครับก็เป็นตัวแทนจำหน่ายจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับทางภาคใต้ ก็วันนี้ได้เข้ามาร่วมสัมมนานะครับกับบริษัทรวงเพชร ก็ได้ความรู้นะครับมากมาย นะครับให้เพิ่มขึ้นและมีรายได้หลายทางมากขึ้นนะครับเพราะนั้น เรามั่นใจว่าทางบริษัทรวงเพชรกับทางตัวแทนจำหน่ายนี้จะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสังคมที่ดีขึ้นตอบแทนสังคมให้มีเป็นสังคมที่ดีขึ้นได้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับงานวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลย ข้าวรวงเพชรในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจมีความฝันและทุกคนก็มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะค้นหาคนที่ใช่เลือกคนที่ชอบและมอบสิ่งที่ดีๆให้กับเขาก็อยากให้ทุกคน อุดหนุนและก็สนับสนุนสินค้าของรวงเพชรทุกๆตัวเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ป้าสมบัติแต่งชาติ มาร่วมจัดพิธีต้อนรับ ชาวจีนคืออาม่า วันนี้ผู้ที่มาในงานจะมีความประทับใจมากเลยทีเดียวจะรู้ทิศทางว่าพวกเรานั้นทำงานเพื่ออะไรให้ทุกคนตระหนักว่าบุญนี่สำคัญมากใครที่เป็นตัวแทนของข้าวรวงเพชรจงรู้ว่าข้าวรวงเพชรนั้นไม่ได้ทำเพื่อไปค้าขายได้กำไรทำเพื่อให้คนในโลกนี้ หนึ่งชาวนา จะมีอาชีพอย่างดีสอง คนที่ร้องไห้ก็จะมีที่พึ่งที่พาท้ายสุดนี้ขอให้ไทยเป็นไทยมหารัฐให้เป็นปิ่นนานาประเทศและทุกคนจงตระหนักว่าแผ่นดินที่เรายืนนี้ เราได้มายืนในร่มไม้ชายคาของพระนเรศพระนเรศวรขอให้สมบูรณ์ให้ท่านขอให้ท่านปกปักรักษาประเทศให้พ้นภัยด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเธอ ปิงปิงปิง